ร้านขนมที่ขายวันพรุ่งนี้ ในซอยเล็กๆ ที่คนเดินผ่านไปมาอย่างเร่งรีบ มีร้านขนมเก่าๆร้านหนึ่งตั้งอยู่ เงียบจนหลายคนคิดว่าไม่มีใครอยู่ แต่ทุกเย็นเมื่อแสงแดดเริ่มอ่อน ป้ายไม้หน้าร้านจะพลิกด้านเองอย่างช้าๆ เผยคำว่า ขนมของวันพรุ่งนี้ ไม่มีใครรู้ว่าร้านเปิดตั้งแต่เมื่อไหร่ หรือเจ้าของเป็นใคร เด็กชายชื่อต้นกล้า เป็นคนเดียวในละแวกนั้นที่สังเกตเห็นความประหลาดนี้ เขาเป็นเด็กขี้สงสัย ชอบตั้งคำถามกับทุกอย่าง โดยเฉพาะสิ่งที่ผู้ใหญ่บอกว่าอย่ายุ่ง เย็นวันหนึ่ง หลังเลิกเรียน ต้นกล้าเห็นประตูร้านเปิดแง้มออกมา กลิ่นหอมของขนมลอยออกมาเหมือนเรียกให้เขาเข้าไป ข้างในร้านสว่างด้วยแสงโคมสีอ่ำพัน มีชั้นวางขนมเรียงราย แต่ละชิ้นติดป้ายเขียนชื่อแปลกๆ เช่น คุกกี้ความกล้า เค้กการให้อภัย มาการองความหวัง หลังเคาน์เตอร์มีหญิงชราผมสีเงินยิ้มให้ ดวงตาของเธออบอุ่นเหมือนรู้จักต้นกล้ามานาน เลือกได้ชิ้นหนึ่งนะจ๊ะ เธอพูดเสียงเบา แต่กินแล้วพรุ่งนี้ของหนูจะเปลี่ยนไป ต้นกล้าหัวเราะนิดๆ คิดว่าเป็นมุกตลก เขาเลือกคุกกี้ความกล้า เพราะพรุ่งนี้ต้องขึ้นไปพูดหน้าชั้นเรียน ซึ่งเขากลัวมาก หญิงชราห่อคุกกี้ใส่กระดาษสีน้ำตาล แล้วพูดว่า อย่าลืมแบ่งให้หัวใจตัวเองนะ คืนนั้นต้นกล้ากินคุกกี้ไปครึ่งหนึ่ง รสชาติไม่หวานจัด แต่ทำให้รู้สึกอุ่นในอก เช้าวันรุ่งขึ้นเขาขึ้นไปหน้าชั้นเรียนโดยไม่รู้สึกมือสั่นเหมือนเคย เสียงของเขาชัดเจน เพื่อนๆตั้งใจฟัง และครูยิ้มให้ ต้นกล้าแปลกใจมาก แต่ก็มีความสุข หลังเลิกเรียนเขารีบไปที่ร้านอีกครั้ง แต่ร้านกลับปิดเงียบเหมือนไม่เคยมีอยู่ วันต่อมาป้ายก็ไม่พลิกอีก ต้นกล้าคิดว่าอาจเป็นความฝัน จนกระทั่งไม่กี่วันต่อมา เขาเห็นเพื่อนชื่อไหม นั่งร้องไห้ที่สนามเด็กเล่น ไหมทะเลาะกับเพื่อนสนิทและไม่รู้จะขอโทษอย่างไร ต้นกล้านึกถึงร้านขนม เขาจูงมือไหมไปที่ซอยนั้น และอย่างน่าแปลกใจ ประตูร้านเปิดออกอีกครั้ง ไหมเลือกเค้กการให้อภัย เธอกินเพียงคำเดียว น้ำตาก็หยุดไหล วันรุ่งขึ้น ไหมกล้าเดินไปขอโทษเพื่อน ทั้งสองกอดกันแน่น หัวเราะทั้งน้ำตา ข่าวลือเรื่องร้านขนมเริ่มแพร่ไป แต่มีแต่เด็กที่กำลังต้องการบางอย่างจากหัวใจ เท่านั้นที่มองเห็นร้าน ผู้ใหญ่เดินผ่านกี่ครั้งก็ไม่เห็นอะไรเลย วันหนึ่ง ต้นกล้าถามหญิงชราว่าทำไมร้านถึงขายแค่วันพรุ่งนี้ครับ หญิงชรายิ้มให้ เพราะวันพรุ่งนี้คือสิ่งเดียวที่เรายังเปลี่ยนได้ วันนี้ผ่านไปแล้ว ส่วนวันไกลเกินไป เด็กๆ อย่างหนูควรเริ่มจากวันพรุ่งนี้ก่อน ไม่นานฤดูฝนก็มาถึง ซอยนั้นน้ำท่วม ร้านขนมหายไปอย่างถาวร ไม่มีใครเห็นอีกเลย แต่ต้นกล้าและเพื่อนๆสังเกตว่า พวกเขาไม่จำเป็นต้องพึ่งขนมอีกต่อไป เมื่อใครกลัวก็แบ่งปันความกล้า เมื่อใครโกรธก็เลือกการให้อภัย เมื่อใครท้อก็ส่งต่อความหวัง หลายปีผ่านไป ต้นกล้าโตเป็นผู้ใหญ่ เปิดร้านขนมเล็กๆ ของตัวเอง ป้ายหน้าร้านเขียนว่า ขนมของวันนี้ เขาไม่ได้ขายเวทมนต์ แต่ขายรอยยิ้ม การรับฟัง และกำลังใจ เพราะเขาเข้าใจแล้วว่า เวทมนต์ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในขนม แต่อยู่ในหัวใจของคนที่กล้าเปลี่ยนวันพรุ่งนี้ เริ่มตั้งแต่วันนี้